เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้นิสสันนะครับนิสสันซันนี่โฉมท้ายแตงโอแล้วครับสายแตงโอแล้วสวยหรูดูดี ขายแค่ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับรถสวยๆ สภาพดีพร้อมไปใช้ต่อกันได้เลย นี่ครับรถเจ้าของใช้เองครับเป็นรถบ้านครับรถบ้านเจ้าของใช้เองขายเองทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ครับสามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับ ภายในเบาะหนังไม่ขาดนะเบาะหนังไม่ขาด เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ แผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วยสวยหรูสไตล์ วี ไอ พี หน้าปัดเรือนไม้ครับเกียร์ออโต้แท้ สีสันยังสวยเงางาม พิกัดดูรถอยู่เอกมัยสุขุมวิทนะครับ รถจอดทุกวันนะครับสนใจก็นัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับได้ไม่คลาดกัน เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ